อืมอืม เอดีคุณลูกค้าครับ อะไรเหรอ ผมเป็นคุณลูกค้ากินนานผมเลยมีเมนูแนะนำครับ อะไรเหรอ พิซซ่าเนื้อวัวกับพิซซ่าเนื้อกระบือครับ กี่บาทจะสองอันนั้นน่ะ เป็นโปรโมชั่นครับ ประมาณ สามสิบบาทค่ะ โอ้ดีมากเลยโอ้ยเด็กสอบไอ้เชฟทำพิซซ่าที่กระบือออเดอร์มาเนื้อกระบือกับเนื้อวัว เลย โอเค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 เดี๋ยวผมทับครับเดี๋ยวผมทับครับ อืมเดี๋ยวไปรอกันดีกว่าไปรอไหนดี อืมรอไหนดี ยืนรอนี่ดีกว่าสบายดี ยืนรอเลย อืม ตอนไหนจะมาเนี่ยนานจังเลยอู้ เอาลืมเปิดประตูดีกว่าจอกจอกจอก โอ้ยใส่หมวกให้มันดีๆก่อนแป๊บนึงหมวกหลุดตกจากหัวเฉยเลย แงว ต้องใส่อย่างนี้สิเอ้ยหมวกเบี้ยวอีกโอ้โถเอ้ย ต้องใส่หมวกนี่อ่าเท่ละ โคตรเท่เลยหมวกคือ วู้ลูกค้ามาฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดินเดินเลย เออเอาออเดอร์เลยละครับ เอาอะไรคือ เอออะไรข้างหลังคุณนะครับ เออไหนครับข้างหลังไม่เห็นมีอะไรเฮ้ย ผมอาจจะไปแล้วก็ได้นะครับ อืมมันเดี๋ยวหาดูก่อนเดี๋ยวก็เจอเองหรอก อืมไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหน ฮะอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ยโจร เฮ้อ ตาย เออ เฮ้ยโจรบุกนี่วะไปฟ้องตำรวจก่อน ไปฟ้องตำรวจก่อนเอ้ยลอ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 ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เด็กก็ขยับดิขยับตายอ่ะ อุ้ยข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีทำไงเนี่ย เฮ้ยจริงๆก็ขยับดิขยับปุ๊บจะตายอ่ะ อุ้ย ทำไงดี เอ้านี่ขยับแล้วนี่หว่าเฮ้ยจัดการไปเลยเพื่อน ได้เลยเชื่อเชื่อตายเสือโอ้ยแขนหัก แกตายเลยอุ้ยอะไรวะเนี่ย จ้ะฮ่าฮ่าแกตายเลยฮ่ายอก โอ้ย เอาเลย เอะ เดะ เอะ เอะ เหนื่อยมากเลยวู้ กระจอกจริงๆเลยดิวีที่แกกล้าว่าเพื่อนกระจอกกันเลย วีแกตายแน่ คือนั่นมันจิ้งจกห้าขานี่ ฮะไหนไม่เห็นมีเลย มันอยู่ไหนวะ ยี่หลอกง่ายจริงๆเลยนะมันเนี่ย โอ้ หลอกง่ายจริงๆเลยแล้วเออ บาดา เออ เป็นปิงเด้อเออ บาดา เบอร์เกอร์ เออเนี่ย เฮ้ยหลอกง่ายจริงเลยเนี่ยอู้ ไหนไปดูสิ ว่าคนด้านในเป็นไงบ้าง โอ้โห ตายกันหมดเลยเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมึงเนี่ยโอ้ อดกินพิซซ่าเนื้อกระบือเลยฉันโอ้ เฮ้ยฮะเสียงใครแหกปากวะ อย่า โอ้ยเออใครพุ่งมาวะโอ้โหพุ่งเลยพุ่งเลย เอาไปเอาไหมเอาคัดสามสองหนึ่งจ้าเฮ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยจ้า เออ เฮ้ยแกตายแน่โอ้ย ปัดกระสุนได้กันละ กระสุนหมดละเฮ้ย โอ้ยแกทำฉันอย่างนี้ จ้ะจะตายแน่เฮ้ยจ้าโอ้ยจ้าจ้า จ้า จ้า โอ้ยปิวเลยฉัน โอ้ยอ่า จ้าจ้า จ้า จ้า โอ้ยจ้าโอ้ย นี่แกตายแน่เฮ้ยจ้าไอ้พวกนี้โอ้ย เฮ้ยจ้า จะแกตายแน่ จะโอ้ยคือตายแน่จ้ะ โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเบอร์เกอร์ฉันจ้ะ จ้ะ เนี่ย จ้ะโอ้ยอะไรเนี่ยนอกจากจะไม่ได้กินเบอร์เกอร์แล้วจะเก็บตัวฟรีจ้ะ เออจ้ะจ้ะ โอ้ยไอ้แกฆ่าคน จ้ะ โอ้ย ไอ้ การทำอย่างนี้กับฉันกันเลย จ้ะ ทำไมล่ะ ดีตายด้วย จ้ะ จ้ะตายด้วยจ้ะโอ้ยหลบเลยหลบดิโอ้ย แกหลบฉันได้กันเลย เฮ้ยแกตายเนี่ยจ้ะ ปั๊มโอ้ย ต่อยกำแพงฟรีเลยจ้ะ โอ้ย จ้ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยแผลแตกฟรีเลย ต่อยกำแพงฟรีเลยเหรอฉันเนี่ยเจ็บมือฟรีเลย ชี้เฉียวจ้ะโอ้ยเอ้ยเตะฉันตกกันละ ฉันยังไม่ยอมตายหรอกนะจ้ะ จ้ะ จ้ะโอ้ยแกทำฉันอย่างนี้ จ้ะ ในที่สุดแกก็ตายแล้ว ใครบอกว่าจะตายหรอ จะไม่รอดได้จ้ะ เอ๊ะ จ้ะไปซะโอ้ย โอ้ยตกขี่ตกไปด้านล่างแล้วกันล่ะ จ้ะอ้าวอะไรเอ๊ะกูกดผิด โอ้ยโดนปักจากฉันไอ้แกไม่รอดแน่ แกหอกแล้วที่จะไม่รอดจ้ะ ฮะแกทำอะไรเออ คิดว่าแค่นี้มันทำอะไรฉันได้อ้าวหยิบอะไรมาเนี่ย แต่แกคิดว่าแค่นี้มันทำอะไรฉันได้ แกก็งูอีกแล้ว โอ้โหจ้ะ ฉันไม่ได้โกรธแก จ้ะ จ้ะแกตายเลยอ่ะ จ้ะ โอ้ยแกทำฉัน โอ้ยเออปักท้องฉันเลยเฮ้ย ออกไปออกไปออกไปอ่ะจะตายได้จ้ะ โอ้ยจ้ะเปิดละเออโอ้ย ฉันล้มกันเหรอโอ้ยจะโอ้ย จ้ะ จ้ะแกตายได้ว้า เฮ้ยและนี่คือครั้งสุดท้ายจะเอาขาออก
แก
โอ้ย
จะเลิก
ปวดจับจ้ะ ก็จะโอ้ยแกทำฉันเหรอเออเผาเลยเผาเลยเผาไปดูดิ จ้ะ ปิดฐานแรก ไม่เผาเลย อะไรของแกวะ กระจอกแกทำอะไรของแก ไม่ต้องพูดถ้าเกิดไม่ตายก็จะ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 เออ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 ฉันฆ่าไม่ได้แล้วสินะอ่ะง่ายมากเลยอ่ะ อุ้ยหัวหลุดเลยเฮ้ยนี่จะทำคนหัวขาดเลยกันเหรอ อยากเป็นเอเกอร์นะฮะมันขึ้นอย่างนี้แหละแล้วเข้าไปอยู่ด้านไหนไอ้สมชายมันไม่รู้หรอกแต่เรากระโดดขึ้นมา เฮ้ย เบื่อมากเลย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้ชื่อสมชายแต่ว่ามันชื่อจีนเฮ้ยเฮ้ยเตะโดนอะไรเลยเจ้า เอ๊ะ ใส่อีกข้างเลยโอ๊ยเจ้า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 เออ ซีเรียสก็ซีเรียสอะอดกินพิซซ่านี่ก็บือเลยอู้ ไปละ อืม ไม่อยู่ละอุ้ย